อ่าสวัสดีครับ นี่มาดู Ford Ranger นะครับ ก็เป็น Ford ปี สิบสาม นะครับ เป็นเครื่อง สองจุดสองหก สปีดนะครับ เป็นเกียร์ออโต้ นี่ ลายม้า นี่ครับ ล้อยางเดิมนะครับ ล้อแม็กเดิมเขาเรียกล้อแม็กเดิมนะครับ ให้พี่ๆดูช้าๆเลยครับ แผ่นกล้องช้าๆเลยครับ นี่ครับบันไดเดิมอะไรเดิม นี่ครับ ตัว เอ็กซ์ แอล ที นะครับผม นี่นะครับ ก็อาจจะมีร่องรอยตามการใช้งานบ้างอะไรบ้างเล็กๆน้อยๆ เอกสารครบโอนนะครับ เล่มครบโอน สีแดงฉ่ำๆเลยอ่ะพี่ๆ พี่ๆดูแดงฉ่ำๆ นี่นะครับ นี่ครับ ภายในก็เป็นเบาะผ้านะครับ สะอาด นี่ครับ นี่ครับ ตามซอกตามอะไรก็ดูสะอาดนะครับผม สีแดงฉ่ำๆเลย นี่นะครับ คันนี้หน้าหลังน็อตไม่ขยับนะครับผม ฉ่ำๆไปเลยนี่นะครับ ภายในก็สะอาดเรียบหรูนะครับผม อ่า ให้ดูกันไปเลย นี่ โคตรสะอาด นี่ครับผม คืออยากจะบอกพี่ๆว่า สวยๆฉ่ำๆเลย สีแดง นี่ อ่ะ เรามาฟังเสียงเครื่องกัน คันนี้ไมล์อยู่ที่ สองแสนหนึ่ง อ่า เรียบร้อย สตาร์ทเครื่องแล้วนะครับ อ่า นี่นะครับ ไม่มีอะไรโชว์นะครับผม นี่นะครับ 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 เกียร์ออโต้นะครับ ใช้งานได้ปกติ แอร์เย็นเพลงเพราะนะครับผม ฉ่ำๆเลยนี่ สีแดงฉ่ำๆก็มีริ้วรอยบ้างนี่ครับ ริ้วรอยนี่ครับ เล็กๆน้อยๆ สีแดงฉ่ำๆเลยเนี่ย ริ้วรอย ตุ๊บ นี่ครับ น็อต น็อตไม่ขยับนะครับ อ่า ให้พี่ดูน็อตไม่ขยับนะ นี่ เครื่องเดิมเรียบเลย สมบูรณ์นะครับ น็อตไม่ขยับนะครับ อืม โอเคครับ นี่ครับโหดๆเลยขอบคุณครับ